แล้วไอ้ Whole School Approach เนี่ยมันเป็นยังไง
อืม
มันมีพอมันเอาไปใช้กับการป้องกันโควิดในโรงเรียนแล้วเนี่ยมันมันมันต้องคำนึงถึงเรื่องอะไรบ้าง
ตัวตัวแนวคิดของโรงเรียนเนี่ยคือการหาโรงเรียนต้นแบบนะคะเพื่อพัฒนาเชิงระบบทั้งหมดหรือว่าเรียกว่า Healthy School the Whole School Approach เนาะเพราะนั้นปีที่ผ่านมาพอมีสถานการณ์โควิดเนี่ยค่ะเราก็ได้ใช้ตัวประเด็นของการป้องกันโควิดเนี่ยมาเป็นประเด็นในการขับเคลื่อนงานแต่หัวใจคือการเข้าไปทำงานข้างในโรงเรียนนะคะให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของนักเรียนได้นะคะโดยมีความร่วมมือระหว่างระบบการศึกษาระบบสุขภาพแล้วก็ระบบชุมชนตัวเชิงระบบหมายความว่าเราใช้นักเรียนเป็นศูนย์กลางที่จะทำให้เขามีสุขภาวะที่ดีปัญหาที่เขากำลังเผชิญอยู่ด้านสุขภาวะหรือสุขภาพเนี่ยได้รับการคลี่คลายแล้วก็มีพฤติกรรมที่ดีขึ้นในเรื่องนั้นๆเพราะนั้น องค์ประกอบการบริหารจัดการในโรงเรียนเนี่ยเราจะแยกเป็นสี่ด้านด้วยกันนะคะสี่ด้านสิบ สิบองค์ประกอบนะคะด้านผู้บริหารก็จะเป็นเรื่องของการ จัดระบบนะคะการบริหารจัดการเชิงระบบซึ่งนี้เป็นบทบาทของผู้บริหารเองแล้วก็ให้มีกระบวนการกำกับคุณภาพและประเมินผลภายในของโรงเรียนเองนะคะแล้วก็มีกระบวนการพัฒนาครูโดยใช้รูปแบบที่ เป็นการ พี แอล ซี หรือว่าการโค้ชการสะท้อนแล้วก็การสังเคราะห์องค์ความรู้ในการทำงานร่วมกันในส่วนของครูเนี่ยจะต้อง ได้รับการพัฒนาแล้วก็จัดการเรียนรู้ในประเด็นที่เกี่ยวข้องอย่างโควิดเนี่ยก็จะมีทั้งในห้องเรียนนอกห้องเรียนแล้วก็มีการใช้สื่อเพื่อสนับสนุนการเรียนรู้เรื่องโควิดเนาะระบบดูแลอันนี้ก็น่าสนใจมากเลยนะคะวันนี้เราจะได้ฟังตัวอย่างของ ระบบการจัดการที่เราเราเน้นการคัดกรองเด็กก่อนเข้าโรงเรียนแล้วก็วางแผนถ้าเด็กต้องมาเรียนในในสถานการณ์โควิดอย่างเงี้ยค่ะเราจะมีเครื่องมือและมีวิธีการทำงานยังไงบ้างกระบวนการทำงานเชิงระบบเนี่ยเราต้องการลดภาระงานของคุณครูนะจะใคร่ครวญร่วมกันมากขึ้นว่าเราจะปรับปรุงวิธีการทำงานของเราแต่ละด้านเนี่ยในสิบองค์ประกอบเนี่ยให้ดีขึ้นอย่างไรแล้วก็ ให้มีการสนับสนุนจากท้องถิ่นที่เข้ามาสอดรับกับความต้องการตัวกระบวนจะเป็นแบบนั้นนะคะ เพราะนั้นการเชื่อมต่อกับ บริการสุขภาพกับชุมชนหน่วยงานต่างๆผู้นำชุมชนเครือข่ายผู้ปกครองคณะกรรมการสถานศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่ต้นสังกัดเนี่ย จะถูกทำให้รับรู้แล้วก็เข้าใจว่าโรงเรียนมุ่งหวังอะไรแล้วเกิดการ support ยังไงปีที่ผ่านมามีสิบห้าโรงนะคะเราเกิดการระดมความช่วยเหลือโรงเรียนเนี่ยได้ค่อนข้างดีค่ะแต่ละโรงเรียนได้นักเรียนได้หน้ากากที่ครบหมดนะคะพ่อแม่ผู้ปกครองมามีส่วนร่วมกับโรงเรียนเพื่อที่จะดูแลเด็กโดยเฉพาะเด็กเล็กโรงเรียนที่มีเด็กเล็กเนี่ยค่ะผู้ปกครองจะสำคัญมากในการเตรียมตัวเด็กการเตรียมหน้ากาก การมาช่วยโรงเรียนเพื่อเย็บหน้ากากให้กับเด็กทุกคนเนี่ยมีหน้ากากใช้อย่างเพียงพอ หน่วยงานท้องถิ่นเอกชนอย่างบริษัทห้างร้านสมาคมศิษย์เก่าช่วยบริจาคแอลกอฮอล์แล้วก็แต่ละโรงเรียนก็ก็มีแอลกอฮอล์ใช้ที่เพียงพออย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือตัวรูปธรรมของผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการที่เราได้สื่อสารได้คุยกันแบบเชิงระบบทั้งหมดเนาะเช่นเดียวกันแกนนำนักเรียนก็มามีบทบาทมากขึ้น หลายที่น่าสนใจมากเลยค่ะเขาเขาก็จะคิดน้องๆแกนนำคิดหากระบวนการว่าทำยังไงให้เพื่อนๆเนี่ยใช้ใส่หน้ากากครบทุกคนแล้วไม่ลืมแล้วก็ นำมาโรงเรียนทุกวันอย่างเงี้ยค่ะอันนี้จะเป็นบทบาทที่ค่อนข้างสร้างสรรค์มากเลยนะคะถ้าเราเปิดโอกาสแล้วก็มีการสนับสนุนพัฒนาตัวน้องๆแกนนำนักเรียนเนี่ยเขาเข้ามามีบทบาทร่วมกับคุณครูเยอะมากเลยนะคะเพราะฉะนั้น ในกระบวนการทำงานปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นว่า โรงเรียนทุก ขนาดทุกประเภททุกสังกัดเนี่ยสามารถดำเนินการโดยกรอบเหล่านี้ได้นะคะแม้แต่โรงเรียนที่เล็กที่สุดมีนักเรียนร้อยกว่าคนอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่างานเหล่านี้มันคือภาระหน้าที่ของโรงเรียนอยู่แล้วแต่กระบวนการเข้าไปเนี่ยมันคือการอาศัยการบริหารจัดการแล้วก็ทำให้แต่ละส่วนเนี่ยสามารถขยับขับเคลื่อนงานอย่างมีประสิทธิภาพโดยที่ในโรงเรียนต้องมีความร่วมมือนะคะอันนี้เป็นประเด็นสำคัญว่าบุคลากรในโรงเรียนต้องร่วมมือแล้วก็ให้เวลากับการ พูดคุยกันเพราะฉะนั้นเมื่อทำแบบนี้แล้วเนี่ยทุกคนจะเห็นเป้าหมายเดียวกันนะคะแล้วก็เข้าใจว่า งานที่ตัวเองทำเนี่ยการสอนในห้องเรียนเนี่ยมันลิงก์กับตัวเป้าหมายภาพรวมยังไงของระบบทั้งหมดแล้วแต่ละส่วนเนี่ยมีหน้าที่ยังไงในเรื่องของการป้องกันโควิดมันไม่ได้เป็นภาระของคนคนเดียวแต่ เด็กที่มาโรงเรียนภายใต้สถานการณ์โควิดเนี่ยครูทั้งโรงเรียนก็มีส่วนช่วยกันในการดูแล
อัตราส่วนการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในเด็กเนี่ยค่ะค่อนข้างต่ำนะคะเมื่อเทียบกับผู้ใหญ่นะคะโดยถ้า แยกตามช่วงอายุเนี่ยนะคะจะเห็นว่าในช่วงอายุ สิบห้าถึงสิบแปด ปีซึ่งเป็นวัยรุ่นเนี่ยค่ะจะมีอัตราสูงสุดนะคะเมื่อเทียบกับเด็กช่วงอายุต่างๆนะคะโดยเด็กที่มีช่วงอายุน้อยเนี่ยก็จะติดเชื้อ ในอัตราที่ต่ำนะคะเช่นเดียวกันแล้วก็รายงานขององค์การที่เตรียมความพร้อมในเรื่องของการเปิดภาคเรียนนะคะก็ให้ข้อมูลสนับสนุนนะคะว่าเด็กเนี่ยก็ไม่ได้เป็นคนที่แพร่เชื้อหลักนะคะส่วนใหญ่แล้วเด็กมักจะติดมาจากคนครอบครัวนะคะหรือว่าคนที่ใกล้ชิดแล้วก็ยังไม่พบนะคะอุบัติการณ์การระบาดแพร่ระบาดในโรงเรียนค่ะสิ่งที่พบนะคะก็คือว่าในเด็กที่มีการติดเชื้อนะคะแล้วเกิดอาการนะคะองค์การอนามัยโลกก็เผยแพร่ว่ามี เด็กที่มีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยค่ะมีอาการที่คล้ายกับโรคคาวาซากินะคะซึ่งเป็นโรคติดต่อแล้วมีการอักเสบในหลายระบบอะค่ะ โดยเด็กเนี่ยค่ะจะมีอาการอักเสบในระบบต่างๆนะคะแล้วก็ทำให้อวัยวะหลายส่วนเนี่ยนะคะล้มเหลวนะคะเช่นระบบหลอดเลือดนะคะเยื่อหุ้มหัวใจนะคะเยื่อหุ้มปอดนะคะแล้วก็นำไปสู่ภาวะช็อกดังนั้นนะคะแม้อัตราการติดเชื้อจะไม่มากแต่ก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อและเกิดอาการรุนแรงและเสียชีวิตได้เช่นเดียวกันนะคะในการดำเนินงานทั้งสิบองค์ประกอบเนี่ยนะคะเราก็จับแต่ละด้านเนี่ยค่ะเข้ามาเชื่อมโยงนะคะก็เพื่อให้สัมพันธ์กับบทบาทของผู้ที่จะดำเนินการในแต่ละด้านนะคะโดยในเรื่องของการกำหนดนโยบายเนี่ยนะคะก็คือโรงเรียนนะคะหรือโดยผู้ผู้บริหารเนี่ยค่ะจะต้องนำนโยบายจากส่วนกลางของสพท มา ดำเนินการในโรงเรียนแล้วกำหนดเป็นมาตรการของโรงเรียนนะคะที่ชัดเจนส่วนคุณครูเนี่ยค่ะก็จะดำเนินการเป็นผู้ดำเนินการหลักนะคะในเรื่องของการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรที่ แกนกลางนะคะแล้วก็การจัดการเรียนรู้เรื่องโควิด สิบเก้า ค่ะส่วนผู้ปกครองนะคะก็จะมีส่วนร่วมมือนะคะในการที่ปฏิบัติตามนโยบายแล้วก็ดูแลบุตรหลานที่บ้านแล้วก็สื่อสารกับโรงเรียนนะคะ ศูนย์บริการสาธารณสุขหรือว่าบุคลากรสาธารณสุขเนี่ยจะมีหน้าที่ประสานความร่วมมือแล้วก็สนับสนุนนะคะในการที่จัดการเรื่องของ โควิด สิบเก้า ในโรงเรียนนะคะแล้วก็ด้านสุดท้ายเนี่ยค่ะก็คือตัวนักเรียนนะคะที่เราต้องมุ่งอยากให้นักเรียนเนี่ยมีการปฏิบัติพฤติกรรมในการป้องกันโรคแล้วก็ส่งเสริมสุขภาพนะคะเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะก่อนการดำเนินการนะคะควรจะมีการสำรวจแล้วก็ประเมินในแต่ละด้านนะคะ ที่กล่าวมาข้างต้นนะคะแล้วก็สิ่งที่โรงเรียนมีอยู่แล้วแล้วก็ต้องการจะพัฒนาเช่นอุปกรณ์นะคะในการที่จะ support นะคะในช่วงของการจัดการเรียนรู้นะคะคอมพิวเตอร์พอไหมนะคะ ระบบ ระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะคะมีพอไหมนะคะแล้วก็ระบบอินเทอร์เน็ตของนักเรียนนะคะสอดรับกับการนโยบายการจัดการจัดกำหนดรูปแบบการเรียนรู้ไหมนะคะแล้วก็นอกจากนี้ต้องการการสนับสนุนอะไรบ้างจากหน่วยบริการสุขภาพนะคะหรือว่าจากผู้ปกครองหรือชุมชนก่อนที่จะเปิดภาคเรียนนะคะท่านทุกโรงเรียนนะคะจะต้องทำการสำรวจในหกมิตินี้นะคะเพื่อ ประเมินว่าโรงเรียนจะสามารถเปิดได้เปิดไม่ได้นะคะเป็นการเตรียมความพร้อมไปในตัวนะคะ
ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดก็เลยได้ ตั้งประเด็นกันแล้วก็จะนำเสนอในวันนี้นะครับมีทั้งหมดอยู่สามประเด็นประเด็นที่หนึ่งก็คือว่าทำไมโรงเรียนของเราจึงทำแบบคัดกรองประวัติและมีรูปแบบวิธีการดำเนินการอย่างไรและผลการคัดกรองเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับก็จะได้บอกให้กับทุกท่านได้ทราบประเด็นที่สอง สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยส่งผลให้มีการพัฒนารูปแบบการคัดกรองเป็น Google Form เรามีเป้าหมายอะไรถึงทำออกมานะครับ ประเด็นที่สาม ผลจากการตอบแบบสอบถามให้อะไรกับโรงเรียนจะนำไปบริหารจัดการอย่างไร ดังนั้นเพื่อให้ความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมจะเรียนเชิญคุณครูศรีกัญญานะครับ ได้อธิบายให้กับทุกท่านได้ฟังเรียนเชิญครับ
โรงเรียนเราก็มีระบบคัดกรองเหมือนกับที่ท่านอาจารย์เจี๊ยบพูดไป แต่ว่าจะมีข้อแตกต่าง ตรงที่เราสร้างรูปแบบของการคัดกรองขึ้นมา เพื่อติดตามนักเรียนทุกคนอย่างใกล้ชิดนะคะ โดยที่คุณครูประจำชั้น จะเป็นผู้สำรวจนักเรียนเป็นรายบุคคล เนื่องจากว่าในขณะนั้นเนี่ย หลังจากที่เราดำเนินการโครงการไประยะหนึ่ง มีการแพร่ระบาด เคสคลัสเตอร์ของ ตลาด ทะเลอาหารทะเลสดที่สมุทรสาครนะคะ แล้วก็มีผู้ปกครองส่วนหนึ่งเริ่มทยอยกลับบ้าน แล้วก็เป็นช่วงปีใหม่ด้วย เพราะฉะนั้นเราก็มีความตระหนักแล้วก็ห่วงใยว่าเนี่ยที่เขาลือกันว่ามีคนกลับมากลับมาสรุปว่ามาประมาณไหนนะคะ ก็เลยเกิดตัวแบบคัดกรองนี้ขึ้นมานะคะ จะมีการสอบถามว่าหนึ่งนักเรียนเนี่ยได้ไปต่างจังหวัดหรือไปในพื้นที่เสี่ยงไหม ถ้ามีให้ระบุนะคะ อันที่สอง มีนักเรียนหรือผู้ปกครองมีใครบ้างไหมที่กลับจากพื้นที่เสี่ยง ถ้ามีก็ให้ระบุ ส่วนที่สามก็คือเวลาที่ไปในสถานที่นั้นๆเนี่ยเราได้สวมหน้ากากอนามัยไหม ป้องกันตัวเองไหม ถ้าถ้าได้สวมก็ถือว่าลดความเสี่ยงไปได้นะคะ เสร็จแล้วคุณครูประจำชั้นก็จะมา สรุปนะคะ เป็นรายบุคคล แล้วก็ดูในภาพรวมของห้อง เราเอาความเสี่ยงเป็นเกณฑ์นะคะ ถ้าไม่มีใครเสี่ยงเลยนะคะ เราก็ถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เสี่ยง
ในส่วนของโรงเรียนศรีนครนะคะ ก็คือซึ่งตอนนี้เราได้มีการเตรียมความพร้อมนะคะ ในเรื่องของ สถานการณ์นะคะ การแพร่ระบาดโรคติดต่อไวรัสโคโรนาเนี่ยนะคะ ก็คือตอนนี้ทางโรงเรียนได้มีการดำเนินการในเรื่องของการจัดทำแผนนะคะ ซ้อมแผนเผชิญเหตุนะคะ ของโรงเรียนนะคะ ซึ่งเราได้รับความร่วมมือนะคะจาก โรงพยาบาลนะคะศรีนครนะคะในในในการจัดทำแผนผังนะคะ หรือระบบบัญชาการนะคะ เหตุการณ์โรคและภัยในสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ ก็คือเราจะมีกล่องนะคะ เราเรียกว่ากล่องนะคะ กล่องบัญชาการทั้งหมดอยู่เก้า เก้ากล่องนะคะ กล่องแรกก็คือจะเป็นในเรื่องของผู้บัญชาการนะคะ เหตุการณ์ก็คือเป็นท่านผู้อำนวยการนะคะ ซึ่งตรงนี้ถ้าสมมติว่าเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาจริงๆ มีเด็กที่ติดเชื้อขึ้นมาจริงๆนะคะ ในส่วนของผู้อำนวยการตรงนี้ก็คือจะเป็นผู้บัญชาการว่าจะต้องนำเสนอนะคะ รายงานข้อมูลไปยังเขตพื้นที่อย่างนี้เป็นต้นนะคะ
ค่ะ อันนี้เป็นขั้นตอนนะคะ การคัดกรองของโรงเรียนนะคะ เริ่มจากนักเรียนเข้ามาในโรงเรียน ไม่ว่านักเรียนครูหรือแม้แต่ผู้ปกครองนะคะ เราจะมีการคัดกรองนะคะ ตามแผนผังนะคะ วัดอุณหภูมิ ระบบการคัดกรองของเราเนี่ยจะมีแบบบันทึกการคัดกรอง อันนี้เป็นแบบคัดกรองความเสี่ยงรายวันของนักเรียนเราทั้งหมดนะคะ เราจะไม่คัดกรองแค่อุณหภูมินะคะ เราจะถามอาการที่พบไม่พบด้วยก็คือประวัติความเสี่ยงนะคะ ทั้งของตัวเด็กนักเรียนเองแล้วก็ของครอบครัวนะคะ ในในการคัดกรองของเรานะคะ ในระหว่างวันเมื่อเราพบว่ามีนักเรียนป่วยนะเราจะคัดกรองซ้ำนะคะ โดยคุณครูที่ปรึกษาหรือคุณครูผู้สอนนะคะ แล้วก็ส่งนักเรียนป่วยมาห้องพยาบาล ในช่วงขั้นตอนนี้เราต้องระวัดระมัดระวังเรื่องการสัมผัสนะคะ เพราะเราไม่แน่ใจว่าเด็กที่ส่งมาห้องพยาบาลเนี่ย จะมีความเสี่ยงสูงหรือไม่นะคะ เมื่อไปถึงห้องพยาบาลคุณครูพยาบาลจะมีแบบคัดกรองความเสี่ยงรายบุคคลอีกครั้งหนึ่งนะคะ
โดยหลักสูตรของเราเนี่ยใส่ใจในเรื่องของความปลอดภัยของเด็กจากสถานการณ์โควิดเป็นหลัก แล้วก็มีความคิดว่าเด็กต้องใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ เราเนี่ยจะเป็นผู้ชี้นำให้เด็กใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ และเป็นการฝึกให้นักเรียนได้ใช้ระบบออนไลน์ ก่อนที่จะมีการเปิดเทอมจริง เวลาเราเปิดเทอมมาเนี่ยถ้าเขาเขาไม่เรียนรู้วิธีการที่เขาจะจัดการกับตัวเอง เขารู้ทฤษฎีนะคะ ก็ก็ไม่สามารถจะอยู่ได้ H เนี่ยนะคะคือเราย่อมาจาก healthy นะคะ ก็คือจุดมุ่งหมายไปที่สุขภาพ O ก็คือออนไลน์ เด็กจะต้องติดต่อกับครูประจำชั้น และจะต้องเรียนด้วยระบบออนไลน์ M ก็คือ self management นะคะ เขาจะต้องรู้จักจัดการเรียนรู้ของเขาเอง ไม่ใช่ให้ครูคอยป้อนละ เขาต้องกระตือรือร้น แล้วก็ E คือ education นะคะ เด็กต้องเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ไม่หยุดแม้กระทั่งจะมีโควิดก็ตาม อันนี้ก็คือกิจกรรมของเรา ทีนี้วิธีการเนี่ยเราก็จะเตรียมตัวขั้นที่หนึ่งเราเรียกว่าการเตรียมที่สำคัญเลยก็คือต้องเตรียมครู ครูทุกคนต้องเข้าใจพร้อมกันอย่างที่เราบอกว่า เอ่อ whole school approach เนี่ยครูจะต้องมีการอบรมมีการเทรนก่อนนะคะ
ครับแนวทางแรกนะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับรายวิชาพื้นฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยคณิตวิทย์อังกฤษสังคมสุขภาละการงานอาชีพหรือศิลปะนะครับเดี๋ยวอันนี้จะขอลองยกตัวอย่างสักหนึ่งหรือสองวิชานะครับยกตัวอย่างเช่นกลุ่มวิชาศิลปะนะครับเดี๋ยวดูให้คุณน้ำตาลลองลองพูดว่าศิลปะเนี่ยเราเอาไปบูอะไรกับวิชาหลักบ้างครับ
ใช่ ค่ะจริงๆแล้วในส่วนของวิชาศิลปะของเรานะคะก็จะเป็นในเรื่องของการออกแบบสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆแล้วก็ออกแบบโลโก้ในส่วนของเจลล้างมืออะไรค่ะเพราะว่าเป็นความคิดที่นักเรียนได้คิดออกมาแล้วก็ถ่ายทอดทำให้นักเรียนเข้าใจในสิ่งที่เขาได้รับมามากขึ้น
รายวิชาวิทยาศาสตร์เองก็ตามนะครับก็จะมีการในเรื่องของการทดลองในทำเจลแอลกอฮอล์นะครับหรือว่าอุปกรณ์ที่ล้างมือไม่ว่าจะเป็นน้ำยาล้างมือเองก็ตามนะครับรวมถึงในในรายวิชาสังคมก็จะมีการวิเคราะห์ผลกระทบหลายๆด้านเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโรคไวรัสตัวใหม่นี้เข้ามาว่ามันมีผลกระทบต่อตัวเขายังไงต่อตัวครอบครัวเขายังไงหรือสภาพแวดล้อมที่ผ่านมายังไงนะครับและอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดเด่นสำคัญของโรงเรียนเรานะครับก็คือเรามีการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาเพิ่มเติมนะครับก็เป็นรายวิชา
ใช่
กัลยาณสร้างสุขนะครับ กิจกรรมนี้นะคะก็เป็นกิจกรรมที่นักเรียนลงพื้นที่หลังจากการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนาในระลอกที่หนึ่งนะครับ ถามว่าทำไมเราถึงให้นักเรียนลงพื้นที่ในชุมชนครับคุณน้ำตาล
ก็คือแบบเด็กเขาจะได้รู้สถานการณ์จริงนะตรงนั้นถึงแม้ว่าที่ของเราเนี่ยจะไม่ค่อยมีแขกเยอะเท่าไหร่เพราะว่าอยู่ไกลแต่ว่าเด็กก็มีการเรียนรู้ในในตรงนี้นะคะ
หัวใจสำคัญที่อยากจะนำเสนอก็คือโรงเรียนนี่ มี buddy ก็คือโรงพยาบาลเนินสง่านะครับที่เราทำงานร่วมกันมานานแล้วล่ะ แต่ว่าก่อนนั้นเนี่ยเราทำในเรื่องของการตรวจสุขภาพของลูกนักเรียนประจำปีแต่พอมีโรคอุบัติใหม่ขึ้นมาอำเภอเนินสง่าของเรามีผู้ติดโควิดก็ทำให้พวกเราตกใจพอสมควรพยาบาลเนินสง่านะครับท่านได้ส่งเจ้าที่มาดูนี่ก็คือการจัดสภาพแวดล้อมในโรงเรียนของพวกเรา ในในประเด็นที่สองนี่ก็คือในเรื่องของการดูแลช่วยเหลือในเรื่องของสุขภาพมีส่วนร่วมในการวิเคราะห์ข้อมูลกับพวกเรามากขึ้นมากกว่าเดิมนะครับในการใช้ข้อมูลสุขภาพของลูกๆนักเรียนมาพูดคุยในเรื่องของการกำหนดมาตรการต่างๆโดยมีการประชุมคณะคุณครูและลูกๆนักเรียนที่เป็นตัวแทนแกนนำนะครับกำหนดออกมาเป็นโฟลว์ชาร์ตในการคัดกรอง
ค่ะโรงเรียนนาวังศึกษาวิทย์ก็จะมานำเสนอในกิจกรรมหัวข้อเรื่องโควิดตัวร้ายกับนายตำรวจน่ารักนะคะโดยกลุ่มผู้พิทักษ์โควิดนะคะจัดโดยลูกๆนักเรียนสภานักเรียนโรงเรียนนาวังศึกษาวิทย์นะคะในโรงเรียนของเรานะคะได้จัดกิจกรรมตัวนี้ขึ้นมาเพื่อให้นักเรียนแกนนำในโรงเรียนนะคะมีความรู้ความเข้าใจและก็การป้องกันตนเองให้รู้จักการ รักษาตนเองให้ปลอดภัยจาก เชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะคะรวมถึงได้มีการถ่ายทอดสร้างโรงเรียนเครือข่ายโรงเรียนแกนนำนะคะให้กับลูกๆนักเรียนที่อยู่บริเวณ ที่เป็นโรงเรียนในเขตพื้นที่บริการของโรงเรียนนาวังศึกษาวิทย์นะคะก็จะมีรูปแบบการจัดกิจกรรมนะคะทั้งการออกค่ายนอกพื้นที่แล้วก็การจัดค่ายนักเรียนแกนนำในโรงเรียนนะคะ